สี ผู้ยุมาบอกการที่3อ่ะ สีชมพูครับผมสีชมพู มาเลยครับชมพูครับ มาเลยใครก็ได้หนึ่งคน ท่านผู้อำนวยการให้เกียรติมอบรางวัลเลยนะครับ รางวัลที่2ครับขบวนพาเหรดได้แก่ ไม่ประกาศดีกว่าประกาศที่1ไปเลยครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งสีที่ไม่ได้ประกาศเธอได้รางวัลที่2รางวัลชนะเลิศ คะแนนการประกวดขบวนพาเหรดสวยที่สุดในปีนี้ ได้แก่สี ส้มครับผมโอ้โหเชิญครับตัวแทนและสีแดงได้ที่2ครับมาครับ มาเลยครับทั้งสองสีเลยครับสีส้มครับ ขึ้นข้างบนเลยครับสีส้มที่1สีแดงที่2ขอเสียงปรบมือหน่อย ได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศอันทรงเกียรตินะครับและก็ขนม มองกล้องด้วยนะครับมองกล้อง ที่2สีแดงนะครับ เอาละเดี๋ยวขนมมาไปแบ่งกันนะครับขนมมาไปแบ่งกัน ถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับในคะแนนรวมขบวนพาเหรดนะครับต่อไปจะเป็นการประกาศคะแนนรวม นะครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์ เชียร์ทั้งวันกำลังใจนักกีฬามาจากกองเชียร์เชียร์อย่างต่อเนื่องเชียร์อย่างสวยงามเชียร์อย่างสร้างสรรค์ที่4ครับสี โหได้ไหน โหยุบอกครับว่าเป็นล็อกเลขอ่ะ ที่4ครับสีชมพูครับ มาตัวแทนสีชมพูมาเลยครับ ท่านผู้อำนวยการให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ คะแนนกองเชียร์ รางวัลที่3ครับกองเชียร์ได้แก่ทีมสี เหลือสีเขียวสีส้มและสีแดงใช่ไหม ที่3ได้แก่สี อะไรสีเขียว สีส้มสีเขียวครับสีเขียวมา ที่3ครับที่3ใครก็ได้ครับใครก็ได้ครับ และรางวัลชนะเลิศ การประกวดคะแนนรวมกองเชียร์ดีเด่นเชียร์ดีเชียร์เด่น ได้แก่สี อะไรดี เสียงปรบมือดังๆให้กับทีมสีแดงครับสีแดง เอามาเลยและทีมสีส้มได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับ นี่คือรางวัลรวมคะแนนกองเชียร์ นะเชียร์คนเดียวก็ไม่ไหวนะต้องเชียร์ด้วยกัน กำลังใจถึงจะท่วมท้นอย่างนี้ ค่อยๆถือครับค่อยๆถือ บันทึกภาพครับ รางวัลต่อไปประกาศคะแนนรวมครับกีฬายอดเยี่ยมที่ทำการแข่งขันทุกรายการนะตั้งแต่ภาคเช้ามาจนถึงการแข่งขันสุดท้ายนะครับ22 รายการด้วยกันที่เราแข่งขันกันในวันนี้ผลคะแนนรวมที่ 4 นะครับได้แก่สี เขียวมาก <laughs> สีส้มครับเชิญครับสีส้มครับ รางวัลที่ 3 ครับรางวัลที่ 3 คะแนนรวมกีฬาทุกประเภทได้แก่ทีม สีเขียวครับสีเขียวเชิญครับ และรางวัลชนะเลิศนะครับโดดเด่นที่สุดเก่งที่สุด นะที่จริงแล้วทุกคนเก่งหมดแต่ถือได้ว่ามีความพร้อมมากที่สุดแล้วก็วางแผนมาเป็นอย่างดีเหลืออยู่2สีใช่ไหม สีชมพูกับสีแดงใช่ไหมคะแนนรวมรางวัลทุกประเภทกีฬาชนะเลิศได้แก่ทีมสี แสดงความยินดีกับทีมสีแดง เอามาเลยครับและทีมสีชมพูได้รางวัลที่2นะครับรองชนะเลิศครับ กีฬารวมทุกประเภท แหม FC พี่แดงอยู่ไหน FC พี่แดง โอ้ ต้องยกความดีและความชอบให้กับนักเรียนทุกๆคนที่ได้ช่วยกันนะครับทั้งกีฬาประเภททีมสังเกตว่าในการแข่งขันกีฬาทั้ง 22 ประเภทส่วนใหญ่จะเป็นการแข่งขันกีฬาประเภททีมนะครับเพราะเรามุ่งเน้นให้นักเรียนนั้นได้ ร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกันมีความเสียสละนะครับมีความเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี ต่อไปครับอันนี้เป็นรางวัลพิเศษ ในการแข่งขันของเรานะถือได้ว่ามีนักกีฬาอยู่หลายคนที่เป็นเพชรเม็ดเอก นะครับ คุณครูคณะกรรมการที่ทำการแข่งขันทั้งหมดพิจารณาแล้วเห็นว่าสมควรมอบรางวัลพิเศษนี้ให้กับ นักกีฬาดีเด่นนะครับ1รางวัลสำหรับนักกีฬาดีเด่นผู้ชายและ1รางวัลสำหรับนักกีฬาดีเด่นผู้หญิง ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ ขออนุญาตประกาศนะครับนักกีฬาดีเด่น ชาย1คนครับที่มีความเสียสละมีความสามารถและช่วยเหลือคุณครูมาโดยตลอด เป็นส่วนหนึ่งทำให้การแข่งขันของเราประสบความสำเร็จ เสียงปรบมือดังๆให้กับ สีเขียวครับ มันเป็นนักกีฬานะเป็นสีเขียวสีเขียวดิ เสียงปรบมือดังๆให้กับ เด็กชาย นุ่มแดงลุงจอน นักเรียนชั้นป .6 ครับผม ครับรับรางวัลพิเศษนะครับเป็นขนมปี๊บนะครับผม <laughs> อุตส่าห์ดีเด่นละ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่นักเรียนสามารถเอาเป็นแบบอย่างได้ อีกหนึ่งรางวัลครับนักกีฬาดีเด่นประเภทหญิงครับ คนเดียว นะครับจริงๆแล้วมีหลายคนแต่คัดเลือกมาแล้วเอาคนเดียว เสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กหญิง สีเขียวมากเด็กหญิง จุติพรตาแก้วครับ นักเรียนชั้นป .6 ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับ และเด็กหญิงจุติพรตาแก้วทั้งให้ความช่วยเหลือทั้งความสามารถของตัวเองนะครับในการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีด้วย นะครับ ขนมนะครับก็ไปแบ่งกันนะเอาไปแบ่งกันนะครับตอนนี้การประกาศผลคะแนนรวมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการนะครับเป็นผู้มอบรางวัลต่างๆให้กับพวกเรานะครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาการแข่งขันกีฬาก็ย่อมมีการสิ้นสุดเช่นเดียวกันหลังจากนี้เราจะได้เชิญธงกีฬาลงจากยอดเสาขอเชิญตัวแทนนักกีฬาของเราทีมละ2สี นะครับทีมละ2คน เชิญเลยครับ2คนครับจะได้เชิญธงกีฬา นะลงจากยอดเสานะครับ ธงโรงเรียนด้วยนะครับอีก2คนธงโรงเรียนด้วยเมื่อเช้านั่นนะครับ นักกีฬาและกองเชียร์ทั้งหมดซ้ายหัน ทั้งหมดตรง ครับลำดับต่อไปครับเราจะได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับหันหน้าไปทางทิศใต้เป็นสถานที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้า